คราวนี้นี่ชาวีเขาจะกลับมาอยู่ถาวรหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิ เจอกันเมื่อวันสงกรานต์เมื่อ5 ปีที่แล้วนี่เป็นครั้งสุดท้าย นี่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ก็น่าจะต้องหล่อ เท่ สมกับเป็นหนุ่มนักเรียนนอก ดีกรีปริญญาโทคณะบริหารมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด อุ๊ย ขนาดตอนอายุ 25 นะคะ พี่ชาวียังหล่อขนาดนั้นน่ะ แล้วตอนนี้ 30 ละ <laughs> คิดดูนะคะ ต้อง smart สุขุม หน้าคม อกผายไหล่ผึ่งนมตึงแน่นอนค่ะคุณย่าคุณแม่
ทุกคนครับ เซอร์ไพรส์
ประหลาดใจอ่ะ
ดีใจ หัวใจจะวาย
พระเจ้าไหนชาวีบอกว่าจะกลับมันมารืนไงจ๊ะ
นี่ ขนลุกเพราะความดีใจไปหมดเลยค่ะคุณแม่คุณย่า
พอกันเถอะครับ รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าผมจะกลับมาวันนี้